ซึ่งเคสนี้เป็นเคสที่น้องคนไทยที่มีอายุค่อนข้างที่จะน้อย พลาดพลั้งค่ะไปกู้เงินนอกระบบกับร้านนวดร้านหนึ่งนะคะ ที่เขาทำธุรกิจตรงเจ้านี้นะคะ เจ้าของร้านนวดที่ปล่อยที่ไปทำเป็นหมอนวดนะคะ ทีนี้เข้าไปมันในนั้นมันไม่ใช่ร้านนวดมันเป็นมันนาบด้วยมันทำอย่างอื่น ขออนุญาตตั้งกล้องนะคะ สวัสดีค่ะ ทุกคนสบายดีกันนะคะสำหรับนิวสบายดีค่ะ วันนี้นะคะนิวก็จะมาเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับงานสินเชื่อที่นิวทำในประเทศสวีเดนนะคะ ซึ่งเคสนี้เป็นเคสที่ค่อนข้างที่จะบอกว่าเป็นเคสต้นๆเลยนะคะ ที่นิวได้มีโอกาสเข้ามาช่วยน้องคนไทยที่มีอายุค่อนข้างที่จะน้อย อายุน้องค่อนข้างที่จะแบบเพิ่งจะ23 ปีณเวลานั้นนะคะ ซึ่งเรื่องนี้ก็เคสนี้ก็ผ่านมาหลายปีแล้วนะคะ เคสนี้ก็ ที่มาที่ไปก็คือน้องรู้จักนิวผ่านจากคนไทยที่พูดปากต่อปาก แล้วก็แนะนำน้องเข้ามาหานิวค่ะ น้องเขาก็วันหนึ่งน้องเขาโทรเข้ามาเพื่อที่จะมาปรึกษาเกี่ยวกับการที่จะขอความช่วยเหลือให้นิวไปช่วยชำระหนี้ถ่ายถอนน้องเขาออกมาจากระบบ เงินกู้นอกระบบนะคะ เกี่ยวกับ คือน้องพลาดพลั้งค่ะไปกู้เงินนอกระบบกับร้านนวดร้านหนึ่งนะคะ ที่เขาทำธุรกิจตรงนี้อยู่ ซึ่งน้องบอกถึงที่มาที่ไปว่าแรกๆเนี่ยน้องเรียนค่ะน้องมาอยู่สวีเดนใหม่ๆน้องเรียนน้องกู้เงินเรียนจากทางรัฐบาลนะคะ แต่ด้วยความที่ว่าน้องอยากจะมีรายได้พิเศษเพื่อที่จะส่งเงินไปทางบ้าน เพราะว่าตอนนั้นน้องยังไม่มีเครดิตยังไม่มีงานทำน้องแค่กู้เงินเรียนแล้วก็ได้เงินบางส่วนจากทางหลวงที่เขาให้ใช้ในแต่ละเดือนนะคะ แต่ว่าเงินไม่พอน้องจำเป็นที่จะต้องหารายได้เสริม ซึ่งน้องก็ มีไอเดียที่จะทำเป็นร้านธุรกิจออนไลน์เกี่ยวกับการขายเครื่องสำอางขายของจิปาถะนะคะ แต่ด้วยความที่น้องต้องการเงินก้อนน้องก็เลยปรึกษากับเพื่อนที่รู้จักกันที่นี่นะคะ เขามีญาติเป็น ทำร้านนวดแล้วก็ปล่อยเงินกู้ด้วยน้องก็เลย ไปกู้ค่ะ ผ่านจากเพื่อนเขาแนะนำเนาะก็ไปกู้โดยที่น้องเขาก็ไม่ได้คิดอะไรคิดว่าดอกเบี้ยในการชำระแต่ละเดือนเนี่ยคือเขาไหว ซึ่งดอกเบี้ยณตอนนั้นคือร้อยละ 15%ต่อเดือนนะคะ ซึ่งน้องเขาด้วยความที่เขาคิดว่าเขาคงจะขายได้แล้วคงจะมีเงินมาผ่อนชำระไหวนะคะ แต่ว่าทุกอย่างไม่เป็นไปตามนั้นค่ะว่า ธุรกิจออนไลน์เนี่ยคือน้องเขาไม่ได้ขายตามเป้าที่ควรจะเป็นที่น้องเขาหวังไว้ แต่ว่าเงินที่จะต้องผ่อนชำระทุกๆเดือนเนี่ยที่กู้เข้ามาเนี่ยน้องจำเป็นที่จะต้องจ่าย น้องก็บอกว่าบางครั้งเขาก็ผ่อนผันบางครั้งเขาขาดส่งบ้างทำให้ดอกเบี้ยน่ะ ทดสะสม แล้วก็ทำให้เขาต้อง ยังไงอะ เข้าไปคุยกับเจ้าหนี้เขาเพื่อขอโอกาสให้ขอพักหนี้น้องบอกว่าน้องเคยเข้าไปคุยแล้วขอพักหนี้ขอให้เรียนจบก่อนแล้วก็ได้งานประจำทำมีเงินเดือนแล้วก็จะมาผ่อนจ่ายให้อีกครั้งหนึ่งแต่ทีนี้เนี่ยเจ้าหนี้นะคะเจ้าของร้านนวดที่ปล่อยเงินกู้ให้กับน้องเนี่ยเขาไม่ยอมค่ะเพราะเขาบอกว่าเราตกลงกันแล้วเนาะซึ่งแต่ว่าทางเจ้าหนี้ เจ้าของร้านนวดเขาก็ให้คำแนะนำน้องว่า ถ้าคือขายของออนไลน์มันไม่ได้เงินเราก็ไม่รู้ว่าใครจะซื้อไม่ซื้อใช่ไหมคะเขาก็เลยแนะนำยื่นข้อเสนอให้น้องมาเป็นพนักงาน รายชั่วโมงที่ร้านนวดเขา ซึ่งราย ค่าชั่วโมงเขาจะหักออกหักครึ่งหนึ่งเป็นการไปถือเป็นงานเป็นเงินผ่อนชำระค่าหนี้ไปซึ่งน้องเขาบอกหนูก็สองจิตสองใจเพราะน้องเขาไม่เคยทำร้านนวดใช่ไหมคะแต่ด้วยหลายๆอย่างและอย่างหนึ่งน้องเขารู้สึกเกรงใจเพื่อนเพราะว่าเพื่อนเขาแนะนำญาติเขาเนี่ยที่เป็นเจ้าของร้านนวดเนี่ยมาให้ไปกู้เงินเขาก็กลัวว่าเดี๋ยวจะ เสียมิตรภาพ ระหว่างเพื่อนไปน้องก็เลยเลือกค่ะน้องก็เลยเลือกที่ไปทำเป็นหมอนวดนะคะทีนี้เนี่ยพอเป็นหมอนวดน้องไปทำเนี่ยมัน น้องบอกเรียนรู้อะไรหลายๆอย่างเห็นอะไรหลายๆอย่างหลายๆอย่างในนั้นนะคะซึ่ง บางสิ่งบางอย่างมันเหมือนกับว่าน้องเลือกที่จะทำด้วยก็จะบอกว่าเบื้องหลังบางร้านนะคะอันนี้น้องเปิดใจคุยกับนิวนะและน้องเขาก็อนุญาตให้นิวมาพูดเป็นอุทาหรณ์นะคะอันนี้ต้องบอกก่อนนิวได้รับอนุญาตจากน้องเขาเรียบร้อยแล้วนะคะคือน้องบอกว่าเขาไปทำได้ 2-3 เดือนเนี่ยพอซึมซับเข้าไปมันในนั้นมันไม่ใช่ร้านนวดมันเป็นมันนาบด้วยมันทำอย่างอื่นด้วยซึ่งน้องรู้สึกอึดอัดที่จะทำอีกอย่างหนึ่งน้องเขามีแฟนนะคะแฟนต่างชาติที่เป็นชาวสวีเดนเนี่ยค่ะอยู่ด้วยกันแล้วเขารู้สึกว่าเขารู้สึกเกรงใจว่าเขาต้องมาทำตรงนี้ซึ่งมันก็มีหลายครั้งที่น้อง ถูกลูกค้าถามว่าทำอย่างอื่นนอกเหนือจากนวดไหมออกไปเจอกันรอบนอกข้างนอกไหมอะไรเงี้ยน้องรู้สึกว่าเขารู้สึกว่าเขามันแล้วเขาอึดอัดเขาอยากจะออกจากวงจรนี้ซึ่งจับพลัดจับผลูเขาก็ได้รู้จักคนไทยคนหนึ่งแล้วก็แนะนำให้น้องมารู้จักกับนิวนะคะเขาก็เลยเลือกที่จะมาคุยกับนิวเพื่อต้องการที่จะให้นิวไปช่วยถ่ายถอนเขาออกมาจากระบบนั้นแล้วเขาก็อยากจะมาเริ่มชีวิตใหม่แบบขาวสะอาดเหมือนเดิมเขาก็พูดนะคะ นิวก็มาคุยกับน้องเขาแล้วก็มาไล่กันถึงยอดว่าน้องเป็นหนี้กับเจ้าของร้านนวดเท่าไหร่นิวก็เอาตัวเลขนะคะตรงนี้แล้วก็ บอกกับน้องเขานะคะว่าณตอนนี้น้องยังไม่มีเครดิตเพราะน้องอยู่ในช่วงเป็นนักเรียนที่เป็นนักเรียนกู้เงินน้องจำเป็นจะต้องมีเงินน้องจำเป็นไม่ใช่มีเงินน้องจำเป็นจะต้องมี คนค้ำประกันซึ่งนิวก็รับฟังใจก็อยากจะช่วยแต่ในความเป็นจริงเราต้องว่ากันไปตามกระบวนการของระบบเครดิตสินเชื่อที่เราจะต้อง อนุมัติให้กับลูกค้าคนคือจะต้องทำเหมือนกันหมดจะไม่มีใครเป็นกรณีพิเศษนิวก็กล่าวว่าเดี๋ยว จะลองคุยกับน้องว่าน้องจะมีคนค้ำให้ไหมโดยในมุมกลับกันลึกๆในลึกๆของนิวนะนิวก็มีรู้สึกอยู่ในใจว่าเดี๋ยวจะต้องหาทางออก ถ้าน้องไม่มีคนค้ำมาช่วยค้ำประกันเนี่ยนิวก็มีทางออกอีกหนึ่งทางเลือกหนึ่งก็จะช่วยน้องเขา แต่ด้วยความที่น้องเขาก็มีแฟนค่ะ แฟนเป็นชาวต่างชาติน้องเขาก็ไปเปิดใจแล้วก็ไปขอความช่วยเหลือว่าให้เขามาช่วยเป็นคนค้ำประกันให้ได้ไหมตกลงแฟนเขาก็น่ารักมากเขาก็มาค้ำประกันให้นะคะ มาค้ำประกันให้น้องเขา แล้วนิวก็ พอได้คนค้ำประกันแล้วก็เช็ค ได้เครดิตน้องผ่านก็คือเป็นทำในลักษณะกู้ร่วมกัน ก็นิวก็เลย ไปคุยกับเจ้าของ คือพอเรามั่นใจในส่วนของเราแล้วว่าเราสามารถช่วยได้น้องเขามีเครดิตคุณสมบัติ พอที่เราสามารถปล่อยอนุมัติได้ยอดในภายในยอดเท่านี้ เดี๋ยวก็ไปคุยนะคะนิวก็ไปคุยแล้วก็ไปแนะนำตัวกับเจ้าหนี้ของน้องเขา เจ้าของร้านนะคะ ในฐานะนิวเป็นตัวแทนมาเจรจาในเรื่องของการชำระหนี้คงเหลือนิวก็ไล่ไปไล่มา ปรากฏว่าต้นน่ะไม่เท่าไหร่ แต่ดอกที่พี่เขาบวกด้วยความที่น้องเขาไม่ได้จ่ายต่อเนื่อง คือมันเยอะมากมันก็เป็นหนี้ค่อนข้างที่จะก้อนโตพอสมควรนิวก็เลยเลือกเปิดใจคุยกับเจ้าของร้านนวดว่าเอาอย่างนี้ไหมปรับดอกให้นิวสักครึ่งหนึ่งต้นคิดเต็มยังไม่มีปัญหา แต่ขอให้ปรับดอกออกสักครึ่งหนึ่งเพราะว่าดอกตรงนี้มันไม่ใช่ดอกที่แบบส่วนหนึ่งพี่ได้กับน้องเยอะแล้วอีกอย่างน้องเขามาทำงานประจำพี่ก็หักกับน้องเต็มนิวก็พูดกับเขานะคะ จากข้อมูลที่นิวคุยกับน้องเขาพี่ก็หักค่าชั่วโมงกับน้องเต็มเพราะฉะนั้น หักออกสักครึ่งหนึ่งได้ไหมถือว่าช่วยกันคนไทยเนาะเพราะอย่างหนึ่งก็ถือว่าเป็นการให้โอกาสพี่ได้เงินก้อนก็คือให้มันจบกันแค่นี้ได้ไหมซึ่งพี่เจ้าของร้านนวดเขาก็รู้สึก แรกๆเขาก็รู้สึกแบบมันไม่โอเคเพราะมันเป็นธุรกิจของเขาเนาะเป็นทางอีกทางเรื่องหนึ่งในการหารายได้เสริมสำหรับเขาแต่ในมุมกลับกันเขาก็รู้สึกว่าคือ ลึกๆเขาก็รู้ว่าสิ่งที่เขาทำมันผิดดอกเบี้ยผิดกฎหมายแน่นอนเขาก็เลยเลือกที่จะรับเงินก้อนแล้วก็เลือก ตกลงกับข้อเสนอที่นิวยื่นให้นะคะก็คือจบกันด้วยดีก็คือจบเลยก็คือนิวก็ บอกแล้วก็ ให้น้องคือคุยต่อหน้ากัน3คนนะคะแล้วก็ให้น้องยืนยันรับปากว่าจะไม่กลับมาทำงานที่นี่อีกแล้ว มาเป็นพนักงานที่นี่แล้วคือให้จบกันแค่นี้ซึ่งน้องเขาก็ยินดีทางเจ้าหนี้เขาก็ยินดีคือจบกันด้วยดีก็คือจบกันแบบมิตรภาพนะคะไม่ได้ทะเลาะไม่ได้อะไรกันหลังจากนั้นน้องเขาก็ เริ่มที่จะหางานทำซึ่งนิวก็มีส่วนในการที่หางานให้น้องค่ะเพื่อให้น้องเขาเริ่มมีรายได้ช่วยในการที่จะมาชำระหนี้แทนคือเขาก็อยากจะรักษาเครดิตของแฟนเขานะคะที่ช่วงแรกๆเนี่ยคือแฟนเขาจะเป็นคนชำระหนี้ให้นิวหลังๆเนี่ยพอน้องเริ่มได้งานประจำน้องเรียนตอนนี้นะคะน้องเรียนจบแล้วค่ะแล้วน้องก็ทำงานอยู่ร้านอาหารร้านหนึ่งนะคะซึ่งนิวดีใจกับน้องมากน้องก็กลับมาสดใสแล้วก็มาชำระหนี้ปกติคือแบบคือชีวิตน้องตอนนี้เขาสดใสมากค่ะ แล้วก็ยังไงจะบอกว่า เคสนี้เป็นเคสที่นิวอยากจะพูดว่ายังไงดี จะให้เชิงอุทาหรณ์เพราะว่า คุยกับน้องเขานะคะ ก่อนที่นิวจะมาตั้งกล้องคุยนะคือน้องเขาได้อุทาหรณ์ตรงนี้ก็คือในการบริหารเงินในการที่แบบว่าอายุยังน้อยไม่มีการวางแผน ไม่มีการวางแผนในการบริหารเงินได้ดีพอ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ พอเรารู้ว่าเรามาอยู่เมืองนอกเรายังไม่มีงานประจำสิ่งใดที่เราไม่สามารถที่จะช่วยส่งเงินไปทางบ้านได้นะตอนนั้น ควรที่จะหลีกเลี่ยงก่อนปฏิเสธไปก่อนรอให้ตั้งตัวได้ก่อนแล้วค่อยดิ้นรนหาเงินไปให้ทางบ้านเขา หรือไม่เราอาจจะมีบางส่วนก็แบ่งไปให้ทางบ้านสักครึ่งหนึ่งแต่ไม่ใช่ว่าทั้งหมด แล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องมาดิ้นรนกู้หนี้ยืมสินเขาเพื่อที่จะเอาเงินไปส่งทางบ้าน เพราะมันก็จะเป็นผลเนี่ยเห็นไหมเนี่ยคือตัวอย่างเขาน้องเขาอันนี้คือความคิดของน้องเขาอยากจะให้นิวมาสื่อสารแล้วก็มาเล่าเป็นประสบการณ์เป็นอุทาหรณ์เป็นแง่คิดสำหรับน้องนะคะ น้องรุ่นน้องเด็กรุ่นใหม่ที่คิดจะมาอยู่ประเทศสวีเดนแล้วก็มาเริ่มชีวิตใช้ชีวิตอยู่ที่นี่นะคะ การบริหารเงินการวางแผนในการใช้เงิน แล้วก็การที่จะ ยังไงหลีกเลี่ยงหัดที่จะไปปฏิเสธในการช่วยเหลือทางบ้านแบบ เอาแค่พอดี อันนี้ก็สำคัญนะคะ ถ้าเราไม่มีก็คือไม่มี ถ้าทางบ้านเดือดร้อนเราไม่มีก็คือไม่มี แต่ถ้าเรา ทางบ้านเดือดร้อนเราไม่มี แต่เราไปดิ้นรนกู้หนี้ยืมสินในดอกเบี้ยที่แพงมหาศาลมันก็ไม่โอเค เพราะเนี่ยมันก็จะเป็นเคสตัวอย่างที่เราต้องไปทำงานในสิ่งทำงานในงานที่เราไม่อยากจะทำนะคะ อีกอย่างหนึ่งเจ้าหนี้ใช่ว่าจะใจดีทุกท่านนะคะ เคสนี้ถือว่าเจ้าหนี้เขาใจดีมากเขายอมที่แบบ เจรจาแบบง่ายๆมากเขาเป็นผู้ใหญ่มากก็ถือว่าเป็นความโชคดีของน้อง แล้วก็เป็นความโชคดีของนิวเพราะว่าคุยครั้งเดียวแล้วจบเลยไม่มีการแบบ อะไรกันมากมาย แล้วก็จบกันด้วยดีก็คือเป็นมิตรภาพกันเหมือนเดิมน้องก็ยังไปมาหาสู่ก็ยังเป็นเพื่อน กับเจ้าของร้านนวดนะคะเพราะว่าเขาเป็นเพื่อนกัน ก็เป็นอะไรที่จบ ดีและอนาคตน้องตอนนี้ก็ดีคือเขาจะแต่งงานด้วย ช่วงที่บอกว่าโควิดน้องเขาไม่ได้มีโอกาสได้แต่งงาน เพราะว่ามันติดโควิดไม่มีสามารถฉลองได้ใช่ไหมคะแต่ตอนนี้น้องเขามีแผน <coughs> ที่จะแต่งงานค่ะนิวก็ดีใจกับน้องเขาด้วยนะคะขออนุญาต <coughs> นิวไอเนี่ย <coughs> โอ้ย <coughs> โอ้ยขอโทษค่ะที่นิวไอนะคะคันคอ ก็คลิปนี้ค่ะนิวก็อยากจะมาแบ่งปันประสบการณ์เกี่ยวกับงานสินเชื่อนะคะ ที่นิวทำแล้วก็เคสนี้ก็เป็นเคสอีกหนึ่งเคสที่จบสวยค่ะ แล้วก็ ขอแสดงความดีใจกับน้องผ่านคลิปนี้นะคะนิวเชื่อว่าน้องจะต้องมาฟังคลิปนี้ค่ะมาดูคลิปนี้นะคะ ยังไงก็ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นิวก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ฝากกดเป็นกำลังใจให้พวกเราทางช่อง Wik Story นะคะเพื่อนๆจ๋าแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะเพื่อนๆแล้ว โชคดีกันทุกๆท่านนะคะ และขอให้เพื่อนๆได้รับความสุขกับคนข้างกายเยอะๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ พูดได้ไม่เยอะเจ็บคอแล้วค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย